เทปนี้ผมจะมาทำการท้าทายหรือการ challenge สำหรับตัวผมเอง ในเขื่อนใหญ่ สอง วันหนึ่งคืน ด้วยตัวของผมเองคนเดียว แต่ตอนนี้บรรยากาศครึ้มมากครับผมเห็นไหม ครึ้มมากครับเหมือน กลัวจะมีพายุฝนนะครับคืนนี้ และภารกิจ ที่กำหนดให้ต้องทำให้ได้ก่อนพระอาทิตย์จะตกดิน ผมว่าน่าจะเป็นยี่สกอะตัวเนี้ย ทำไมธรรมชาติถึงใจร้ายกับผมขนาดนี้